คัมภีร์วิถีรวยก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 สู้ภัยโควิดวันนี้ผมอยากจะมีรูปหล่อๆเป็นของตัวเองบ้างสักรูป2รูปวันนี้ก็เลยเลือกมาสตูแถวๆสายไหมนี่นะฮะเขาบอกว่าที่นี่ถ่ายดีแล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเขามีปัญหาเหมือนกันก็เลยอยากจะมาถามว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น เขาแก้ไขปัญหายังไงแขกรับเชิญของเราวันนี้อยู่กับเราแล้วนะฮะเชิญครับผมเชิญฮะ
ค่ะ
ตากล้องของเรานี่เองนะครับผมเมื่อกี้ผมถ่ายแล้วเป็นไงฮะพอจะไปวัดไปวาได้ไหมฮะหรือว่าต้องเข้าวัดเผาอย่างเดียวหรือยังไงดีฮะ
<laughs> หล่อมากค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ช่วยจริงใจผมด้วยนะฮะช่วยจริงใจกับผมด้วยนะฮะผมคุณลูกปัดครับสตูดิโอแห่งนี้ครับให้บริการถ่ายภาพแนวไหนอะไรยังไงบ้างครับ
<laughs> ค่ะ ไกด์สตูดิโอของเรานะคะก็จะเป็นสตูดิโอครบวงจรค่ะก็จะมีพื้นที่ให้เช่าสำหรับกล้องหนังกล้องละครนะคะที่จะมาใช้บริการแล้วก็มีส่วนของ
ครับ อืม อืม
Ms.Valentine นะคะที่เป็นสตูดิโอพรีเวดดิ้งค่ะจะคู่รักเป็นเพื่อนกันเป็น family ถ่ายภาพครอบครัวหรือจะเป็นคู่รักสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ๋อคือได้ทุกแนวได้ทุกแบบว่าอย่างนั้นอย่างผมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
คือมันยากมากนะคุณลูกป่านครับในการที่จะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องมีการ
ยากใช่ไหม ค่ะ
คือทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาสามารถผ่อนคลายยังไงได้บ้างฮะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของบ่าวสาวทุกคู่เนาะที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะไม่ใช่แค่สตูดิโอนี้อย่างเดียวนะคะสตูดิโออื่นก็น่าจะประสบปัญหานี้เหมือนกันว่าแบบบ่าวสาวจะเกรงมากเกินไปกลัวจะไม่สวยกังวลแต่งหน้าทำผมไม่สวยหรือเปล่าว่าจะผอมจะอ้วนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีทีมงานพวกมีพี่ๆ
ครับ อืม
acting coach คอยช่วยว่าแบบ
โอ้เมื่อกี้มีคนมาสอนผมด้วย
ใช่ว่าแบบเอ้ยทำแขนอย่างนี้ดูอ้วนนะคะทำอย่างนี้อาจจะดูผอมนะคะอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือคุณลูกปัดเนี่ยคือเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยแล้วอันนี้คือมาแอคท่าถือกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ถ่ายเองค่ะปัดถ่ายให้เองเลย
เป็นเจ้าของด้วยเป็นคนถ่ายภาพด้วย
ค่ะ
คิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าในกับด้านของลูกค้านะคะก็เจ้าสาวพอเห็นช่างภาพผู้หญิงถ่ายให้ก็จะรีแลกซ์มากขึ้นเนาะก็จะไม่เขินช่างภาพเนาะไม่ใช่แบบว่ามาถึงปุ๊บทีมงานมีแต่ผู้ชายส่วนมากเนาะเราเป็นผู้หญิงเราก็จะเขินใช่ไหมคะอันนี้ในด้านมุมลูกค้านะคะส่วนในด้านของทีมงานอะไรแบบนี้พอเราเป็นเจ้าของเองเราทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่
ครับ
retouch ภาพยันการถ่ายวิดีโอและการตัดต่อภาพอะไรแบบนี้นะคะพอเราทำเองปุ๊บเราก็จะรู้ปัญหาแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบเอ้ยสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ขั้นตอนของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคเรียกว่าคือเข้าใจทุกขั้นตอนโดย่เฉพาะในแวดวงของการถ่ายภาพแบบนี้โอเคนะฮะถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวอยากจะให้คุณลูกปัดเนี่ยคือให้ผมไปเลือกรูปก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวให้คุณลูกปัด้เนี่ยพาไปดูข้างล่างหน่อยว่ามันมีมุมตรงไหนที่เราจะสามารถถ่ายภาพได้สวยสดงดงามแบบที่ไม่ต้องเขินแบบเนี้ยได้บ้างนะ
ใช ได <laughs> ได้ค่ะ
ได้แต่ว่าผมถ่ายโอเคอยู่ใช่ไหม
หล่อหล่อมากค่ะดูแบบแบดบอยมาก
สายตาคุณไม่จริงใจกับผมเลยจริง
<laughs>
เอาละหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยคุณลูกปัดไปถ่ายรูปให้ผมแล้ว อันนี้ด้านล่างเราเป็นอะไรครับ อย่างนี้ไม่ได้ชวนมาเล่นสนุกเกอร์ ไม่ใช่ชวนมาดวลฝีมืออะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะ
ค่ะสตูดิโอของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็น home studio
ครับ
อย่างถ้ากองหนังกองละครกองรายการอื่นเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเก้าอี้โต๊ะโซฟาตรงนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายได้หมดส่วนตรงนี้นะคะของเราก็จะเป็นโซนของพรีเวดดิ้งของตัว Ms.Valentine นะคะ
ครับ
ก็จะมีทั้งชุดวันงานพิธี ชุดสำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็เป็นชุดไทยสำหรับวันงานพิธีค่ะก็จะอยู่ตรงนี้
ครับ คืออยากได้อะไรก็แจ้งคุณลูกปัด
ใช่ถ่ายเซ็กซี่ก็ได้นะคะมีสระว่ายน้ำให้ถ่ายเซ็กซี่บิกินี่ได้เลยค่ะ
เมื่อไหร่บ้างครับ ผมจะมาเป็นช่วยเด็กยกไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะได้ใช่ไหมฮะให้บริการตามใจลูกค้าขนาดนี้ครับอยากรู้เลยว่าจุดเด่นสตูดิโอของเราเนี่ย
<laughs>
มันคืออะไรถ้าเทียบกับสตูดิโอที่มันเปิดมาเยอะแยะมากมายในเวลานี้ฮะคุณลูกปัด
ค่ะก็ เราก็ให้ความสะดวกสบายลูกค้านะคะในส่วนของสตูดิโอที่จอดรถเราจอดได้หมดเลยแล้วก็มีทีมงานน่ารักน่ารักคอยบริการไม่ว่าจะกองเล็กกองใหญ่เราบริการเท่าเทียมกันหมดเลยแอร์เย็นสบายใช่ไหม
อืม เออ <laughs> เออ
ไม่มีร้อนเลยแล้วถ้าเป็นส่วนของ Ms.Valentine เนี่ยนะคะเราก็
ครับ
จะแตกต่างโดยที่สไตล์งานของเรามากกว่าค่ะจะเห็นได้ว่า งานของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเราจะเน้น feeling ของคู่บ่าวสาวเราจะเน้น feeling เน้นอารมณ์จะพยายามให้บ่าวสาวแสดงออกทางความรู้สึกความทางสายตาออกมา
อืม
ให้เวลาผ่านไป10ปี20ปีความรู้สึกนั้นมันก็จะอยู่บนภาพ
จริงๆผมสังเกตนะคุณลูกปัดนะในช่วง2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นสตูดิโอเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก เรามีวิธีการที่จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเราแล้วก็มาใช้บริการที่นี่
จะโปรโมททางโซเชียลมีเดีย
เน้นโซเชียลเป็นหลัก
ใช่ใช่ค่ะคือมาที่เนี่ย คุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยอะเรามีชุดให้มีเครื่องประดับให้มี prop ถ่ายรูปให้มีโปรย glitter มี bubble คือแบบมีทุกอย่างซึ่งคุณแค่เตรียมตัวกับหัวใจมาแค่นั้นพอ
มาที่นี่จบครบในที่เดียว
ค่ะ ใช่
อยากรู้เลยว่าในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา หลายที่หลายคู่เลื่อนยกเลิกกันไปสตูดิโอของเราเนี่ย Ms.Valentine เนี่ยถ่ายเกี่ยวกับงานแต่งโดยตรงแล้วได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหนครับ
ได้รับผลกระทบมากอะค่ะสำหรับในวงการ wedding อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนก่อนหน้านี้เรางานเราค่อนข้างแน่นมาก week หนึ่งเรามีงาน5วัน6วันซึ่งแต่ละคนเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยอะค่ะอย่างน้องๆบางคนก็เดินทางไปกับกรุงเทพต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ2เดือน3เดือนที่หยุดโควิดที่ไม่มีลูกค้ากลายเป็นว่าทุกคนเหมือนได้ปิดเทอมใหญ่ส่วนตัวปัดเองก็ใช้ช่วงเวลาตรงนั้นอะศึกษาในส่วนของคอร์สเรียนเพิ่มเติมอาจจะเรื่องแสงเรื่องไฟ
อืม ครับ ครับ
เรื่องแอนิเมชันเรื่องการตัดต่อเพิ่มเติมแต่ในเรื่องมุมที่แย่มันก็มีเหมือนกันว่า
เออมันแย่ยังไงบ้างอะครับผม
รายรับเราไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะเราก็กลับกลายเป็นว่าเราให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในทีมงานเนี่ยค่ะ
ครับ
มาอยู่รวมกันตรงนี้
ก็คือเราก็ดัดแปลงสตูดิโอของเราเนี่ยให้
ใช่ค่ะก็ให้อยู่กันเหมือน เหมือนโรงเรียนประจำอะค่ะตอนนี้
เออ
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะคุณลูกปัดนี่ด้านนอกตรงนี้อันนี้เป็นตรงสระน้ำเป็น outdoor
อาสาว่ายน้ำใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้รับความนิยมเยอะไหมฮะ
ก็ค่อนข้างมากนะคะก็จะมีทั้งงานเซ็กซี่ก็จะถ่ายตรงนี้แล้วก็มีบ่าวสาวที่อยากได้ mood tone ที่แบบเอ้ยน้ำปิวๆหรือเซ็กซี่บิกินี่ใต้น้ำอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ คือถ้าผมมาเนี่ยคืออยากมาถ่ายเนี่ยแล้ว ผมถีบเจ้าสาวลงน้ำอะไรเงี้ยได้อย่างนี้ได้ไหม จัดให้ได้ไหม จัดให้ได้นะ
<laughs> ได้ค่ะ
ได้นะ เดี๋ยววันหลังอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับความนิยม
ได้ค่ะ
คือนอกเหนือจากเรื่องของสระว่ายน้ำที่มีให้เลือกใช้ละนี่ฮะ ด้านหลังครับชุดแต่งงานนี่เพียบเลยครับผมเคยนับว่ามีประมาณสักกี่ชุดฮะ
จริงๆแล้วมีอยู่ประมาณเกือบ300ชุดนะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เอามาโชว์นะคะ
300 อ๋อ
ใช่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ห้องด้านบนแล้วก็เอาไปซักอีก
ถามถึงเรื่องของ การวางแผนธุรกิจในอนาคตบ้างดีกว่า
ค่ะจากบทเรียนทางโควิดนะคะที่ผ่านมาก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร new normal เนาะ
ครับ
ก็อาจจะมี วางแผนทางเรื่องออนไลน์มากขึ้นอันไหนที่ดีอยู่แล้วเราจะคีปตรงนี้ไว้แล้วก็ทำให้ดีมากขึ้นแล้วก็จะมีเกี่ยวกับแพลตฟอร์มทางเรื่องออนไลน์แอปพลิเคชันเข้ามาเสริมของสตูเรามากขึ้นอย่างเช่น
ครับ
การทำการ์ดผ่านแอปพลิเคชันการลงทะเบียนเข้าร่วมงานอวยพรอะไรต่างๆผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ในอนาคตก็มีวางแผนกันไว้ในหลายๆแพลตฟอร์มเหมือนกันค่ะ
แล้วสมมุติถ้าคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่สนใจอยากจะมาใช้บริการของสตูที่นี่บ้าง
ค่ะ
มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้ารายการคัมภีร์วิถีรวยไหมฮะ
ถ้ามาใช้บริการก็แน่นอนปัดมีโปรโมชั่นพิเศษแถมไว้อยู่แล้วก็คือมาใช้บริการที่นี่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะหรือว่าจะถ่ายภาพครอบครัวถ่ายภาพเพื่อนถ่ายภาพคู่รักสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่
ครับ อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องถ่ายแต่งงานอย่างเดียว
ใช่ ใช
ถ่าย่แฟชั่นถ่ายครอบครัวอะไรได้หมด
ใช่ค่ะก็ปัดจะมีกรอบรอย canvas แถมให้ใช่ค่ะหยิบได้เลย
อุ๊ยอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพว่าแถมอะไรกันยังไงนี่ฮะ
อันนี้คือขนาดกรอบรอย canvas ผ้าแคนวาสขนาด 40 คูณ 60 นะคะเป็นโครงไม้หนาอย่างดีไว้แขวนได้เลย
คือแถมให้ไปเลย
สไตล์มินิมอลใช่ค่ะ
ปกติเขามูลค่าแพงกันขนาดไหนครับอันนี้
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทพันนิดๆใช่
โอ้ แถมให้ฟรีๆไปเลย
แถมให้ไปเลย
โอ้สุดยอดเลยต้องบอกว่ามาจากรายการ
คัมภีร์วิถีรวยนะคะ
จำไว้นะฮะผมมาแล้วก็จะได้ภาพอันนี้ฟรีๆไปเลยฮะโทรเข้ามาติดต่อได้
บอกด้วยนะว่ามาจากคัมภีร์วิถีรวย
โอเคเราก็จะได้โปรโมชั่นดีๆจาก
โอเค
Ms.Valentine นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณลูกปัดมากที่
ค่ะ ค่ะ
มาให้เราดูสตูดิโอแห่งนี้แล้วก็ได้เห็นว่ามีการเตรียมการสำหรับอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างไรบ้างเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับธุรกิจอื่นๆที่ทำแบบเดียวกับคุณลูกปัดนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณลูกปัดมากนะครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ ไว้ไม่ได้
ส่วนคุณพี่โอถ้าอยากจะมาถ่ายภาพกับสามีอีกสักรอบก็มาใช้บริการของ Ms.Valentine ได้นะครับผม
โอ้
ไง
แหมดิฉันว่าอย่างคุณนะคะ คุณรีมถ่ายรูปออกมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่เหมาะเป็นผู้ประกาศ ไม่เหมาะเป็นพิธีกร เหมาะไปเป็นพระเอกหนังค่ะนะคะ แนะนำเลยหน้าตาคมเข้มแบบนี้นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมไปใช้บริการที่นี่ได้ แล้วก็บอกว่าชมจากคัมภีร์วิถีรวยด้วยนะคะอ้าวอุ้ย เดี๋ยวขอโพส
พูดจาดี
ก่อน
พูดจาดีพูด
ไปสตูดิโอมาเหรอคะ
ใช่
คนติดโอ้โหช่างภาพ